Oh my god AAU อ๋อ อันนี้ชอบเกมนี้สุดเพราะว่าผู้คุมทำตัวน่ารักครั้งแรกเลย ฉันไม่ต้องเอาชีวิตรอดฉันเป็นผู้คุม ฉันเป็นผู้คุม ฉันไม่ต้องทำอะไร ฉันเป็นผู้คุม ผู้คุมสุดเก่ง ทำไมฉันถึงอ้อมไม่ได้ เกมอะไร เอ๊ะ ฉันเหลือผู้คุมคนเดียว กำลังเล่นมินิเกมตรงนี้สินะ ถ้าเกิดพวกแกไม่เลิก ฉันจะให้พวกแกกินสุด จะไปเฝ้าตรงโน้นนะ เบี้ยว ยังกำลังแตะอยู่กำลังเตะ เก็บแกเตะพลาดนะ เตะพลาดเมื่อไหร่โดนนะ ไงถึงดันเตะแทบทุกคนแล้ว เก่งมาก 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 ขาใหญ่เหมือนกันเลย อุ้ยอันนี้แต่งตัวน่ารักมาก ขาใหญ่เหมือนกันเลย ใครไม่รอดนะ ไหนเขาดูสิ เย่เย่เย่ ด่านสุดท้ายเธออาจจะตายก็ได้นะ ไม่ต้องอย่าเพิ่งดีใจสิ อะ พุตเตอร์ซาซาอะไรพุตเตอร์อะไรฉันรู้จักพุตเตอร์ สกูตเตอร์ซา ช้าเหรอ ถ้าเกิดพวกแกไม่เลิศนะ อย่าตายนะคนนี้อุ้ย อุ้ยหัวหายด้วย เสียใจด้วยนะคะคุณรวยแต่คุณคนรวยก็ต้องตายค่ะ ยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่ตายไม่ได้นะคะ เก่งมากเก่งมาก ฉันจะมาเฝ้าตรงนี้ดู ฝันดีฝันดี นอนสิ ถ้าเกิดไม่นอนพวกเราจะยิงให้หมด นอนถ้าเกิดพวกแกมันนอนนะ เข้าไปในนั้นแล้วเพื่อนเข้าไปในนั้นแล้ว เข้าไปในนั้นแล้วเพื่อนเข้าไปในนั้นแล้ว ไม่ได้ ก็บังไม่ได้ ตายชาวบ้าน ต้องรีบเข้าไปต้องรีบเข้าไปก็รีบเข้าไปพวกเราเป็นผู้คนที่ใจดีมีเมตตา ท้าทายค่ะท้าทายดำมือ พวกเราต้องรอ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพื่อนเธอพวกเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ พี่แกมีไหมมิดปันแบงด้วยเฮ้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 อะไรเหมือนกันเลย ไม่ได้ ผู้พิทักษ์เหลี่ยมอ่ะ อ๋ออะไรทำไมเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมนี่เอง หมายเลข40000ฉันมา ใช่ฉันเห็นพวกเขาเตะต่อย ฉันขอบคุณปืน อ๋อ นี่นี่ติตา เพลงนี้ดังมากโอ้ดินิชิตา ธานอเต้นไงธานอเต้น เดี๋ยวฉันจะหมุนไปกับพวกแก ขึ้นด้วยเพราะว่าฉันจะเป็นผู้คุมจะเป็นผู้คุมต้องขึ้น ลอตอูซิติติดา อาซิโมติดา อานิมานิมานิโมซิดาติเตติดา โนซิมา เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องถ้าเกิดไม่เข้าห้องแกตายตายหมดแน่ โอ้โหอะไรนะ มันยังเข้าไม่ได้ แบบ ต้องมีคนออก รอดหมดเสียดายจังเลย อย่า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  ศพก็ เดี๋ยว ศพก็อยากมีความสุขบ้างนะ อุ้ยทำไมลายมันเด้งบ่อยจัง เหลือแค่3คน เข้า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  ไม่เข้าโดนยิงแน่ เข้าไป <laughs> วายวาย อะไร แกตายแน่ ฉันอุตส่าห์หวังลึกๆว่าแกจะรอด <coughs> ฉันอุตส่าห์หวังลึกๆว่าแกจะรอด รอด อุ้ย เกิดอะไรขึ้นนั่นไหน ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก ค่ะไปเล่นเกมต่อไปกัน ฉันไม่ได้อยู่ผู้เล่น ตาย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 ผมไม่เก่งเรื่องนี้ครับผมไม่เก่งเรื่องนี้ ผมไม่เก่งเรื่องนี้ผมจะใช้ไม่เป็นพ่อแบบ วะ ไม่ จริง อุตส่าห์รอดมาเกมสุดท้ายแล้ว อุตส่าห์รอดมาเกมสุดท้ายแล้วทางนี้ไปเล่น ซีซั่น1กันค่ะ ไม่ ไม่เอาฉันอยากจับสุดเกม มาดิมาดิโมซิตาดิเตติโดติดา มาดิดูติตา มาดินูนินา มาดิมาซิเตดิมาดินาพวกเราจะเล่นจนกว่าพวกเราจะรอดซีซั่น2อาจิโดติดา อามิโนมินา อานิโมดิมาดิมาซิตาดิ ไม่เอา ไม่เฮ้ย เดี๋ยวรอเออ เออเออเออ อืม รอ part 2รอ part 3